มื้อนี้สิพาซุปเป็ดออกไปเที่ยวทุ่งนา เฮ้ย ซุปไก่ ไปแล้ววิ่งตามตามมาแล้ว ไก่ ไก่ครับ มีความสุขไงเลยถ้าได้ออกจากบ้าน อันนี้ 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 สิย่างผ่านทุ่งนามา อันนี้ก็จะเป็นทางรถเที่ยวไปแล้วนะทุกคน ดู ป่า เราก็ออกจากป่ามาตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกทุ่งนาหนึ่ง แล้วซุปไก่ไปแล้ว ถ้าเขาได้ออกจากบ้านเขาจะมีความดีใจแบบนี้ล่ะ เดินเดินนะลูก เดินเดินเดิน เดินครับเดิน นู่น นิกนิกนิกไป นู่น ก็ถึงชายแดนแล้ว ก่อนที่เราจะแวะไป ก่อนที่เราจะถึงไปถึง ก่อนที่เราจะไปฮอดทุ่งนาทุกคน เดี๋ยวเราก็แวะหาเห็ดก่อน เห็ดหน้าแล้งเคยออกอยู่แถวนี้ จะมีไหม ตรงนี้จะเป็นป่าเห็ดหน้าแล้ง ช่วงนี้ฝนบ่ตกเป็นอาทิตย์ละ บ่ฮู้ว่ามันจะมีบ่ มีฮอยคนมาเคลียร์หลายอยู่นะคะ รู้สึกว่าจะบ่มี มันแห้งหลาย มันแห้งมันแล้งหลาย สงสัยจะบ่ทันได้ออก แต่ก็มีฮอยคนมาเคลียร์อยู่ทุกคน ตรงนี้จะเป็นเห็ดนางแหล่ออก ออกหมู่ใหญ่เลยเด้ บ่มีดอกทุกคน มันแห้ง ฝนบ่ตก เดี๋ยวเราก็เดินป่าต่อ ข้ามไปพุ้นเลย นู่นเลย ลอดอุโมงค์ไปอีกแล้วทุกคน นี่ก็ใกล้จะถึงเป้าหมายของเฮาแล้ว นั่นก็คือ เถียงนาพ่อเฮา หรือว่าบ้านพ่อเฮา อ้าว ไปแล้วพุ้น ออกนาไปแล้ว เราเดินเอาวันนี้ ขี้คร้านขี่รถ เราก็เดินชมป่ามาเรื่อยๆ มีต้นตาลสองต้น กระถินก็มี ป่าแถวนี้ก็จะมีเห็ดออกหลายอยู่นะทุกคน หมายของเราก็นี่เลยทุ่งนานั่นเอง ทุ่งนามหาสนุก ทุ่งนามหาสนุก สนุกสนิกสนิกสนุก คุณ เขากำลังเขียว สวยงาม ไก่กา งัวควาย อยู่แถวนี้หมด ซุบไก่สนุกมากเลย เอาวิ่งวิ่งวิ่ง มากระทกโลกก็มี โอ้โห ต้นมะละกอแต่ละต้น ดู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  ดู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  โอ้จะไปกินจังได้ไหว ดูแต่ละต้น
เฮาก็สิย่างเก็บเอาทุกต้นเลยเด้อ
ดู
สิเปรียบเทียบกันเบิ่งว่าต้นใดมันสิแซ่บ
ต้นน้อยๆนี่ก็เป็นนะ
บ่ปลูกก็เลือกนะทุกคน
ดูตัวนี้ก็ใช่หัวเห็ดโอ
เจ้าของปลูกบ่ได้กินหน่วยพอเลาปลูกแบบหน่วยแบบหลาย
้
เฮาก็สิเลือกปิดเอาต้นละหน่วยละหน่วยไป
ดูมันจะแซ่บบ่
สิไปเปรียบเทียบว่าต้นใดมันสิตำแซ่บกว่ากัน นี่เลย เอาไปเลยหนึ่งลูกก่อน เนี่ย อาหารแลงของเฮามื้อนี้ตำบักหุ่งนี่ละ